ครับสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับคุยหลังอ่านนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องที่อยากคุยกันหลังอ่านเล่มเจ็ดจบนะครับแน่นอนว่าจะคุยกันแล้วเนี่ยคงยากที่จะไม่พูดถึงเนื้อหาภายในเล่มมาถึงตรงนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้ายังไม่ได้อ่านทุกคนจะได้เจอสปอยแน่ๆใครไม่อยากโดนสปอยก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ รวมๆเลยครับเล่มเจ็ดเล่มนี้มีฉากสู้กันแค่ต้นเล่มแต่ที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่เนื้อเรื่องครับเล่มนี้คายเนื้อเรื่องออกมาเยอะมากมีเฉลยอะไรเยอะแล้วก็ทิ้งอะไรไว้เยอะเหมือนเดิมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันไปนะครับ เราไปกันที่ top view กันก่อนเหมือนเดิมเปิดกันมาตรงคังฮวามุนที่เดิมผู้ย้อนกลับกับผู้กลับชาติบวกกันอยู่ใน stadium ตี้พระเอกก็รับมือกับมอนระดับห้าอยู่แถวๆนั้นเหมือนกันดกจาให้ฮันซูยองแทงเพื่อให้สติหลุดลอยก่อนที่พระเอกเราจะไปสิงร่างจุงฮยอกแล้วเนวาน่าก็โดนกำแพงแดกไปหนึ่งอิ่มฉากนี้แม่งเวอร์เวอร์ทั้งเนวาน่าเวอร์ทั้งพระเอกคนอ่านอย่างผมแม่งก็เวอร์หนักก็ไปอีก <laughs> ฉากนี้คุยแน่ๆ <laughs> ฉากนี้คุยแน่ๆครับไม่พลาดหลังจากยอดนักเข้าสิงของเราตายก็โดนเพอร์เซโฟนีเชิญไปงานเลี้ยงของกลุ่มดาวอาทิตย์หนึ่งหลังจากที่ตายก็ฟื้นขึ้นมาจากหลุมแถวๆควังฮาวามุนที่เดิมครับแล้วก็เข้าไปปราสาททมิฬซึ่งเป็น scenario ที่เก้าคนในตี้เข้าไปก่อนแล้วแล้วก็กระจัดกระจายกันไปเนื่องจากชั้นแรกเป็นเขาวงกตเนาะแล้วก็เหตุการณ์ในเล่มก็จบลงที่ชั้นสองของปราสาททมิฬครับ มาเรื่องเบาๆกันสักเรื่องครับอูริเอลครับใช่แล้วครับอูริเอลผู้พิพากษาเปลวเพลิงดุจปีศาจนั่นแหละครับภาพประกอบคลิปที่แล้วเออช่างมาเลยครับ <laughs> ตอนเห็นโปสการ์ดที่แถมมาในเล่มมองผ่านๆผมนึกว่าอยู่ซังอาที่ไหนได้นั่นนั่นเธอเองหรอกแล้วอูริเอลแต่เธอไม่ใช่ผู้ชายหรอกแล้วโอ้โหพอผมอ่านฉากที่คุยกันในห้องแห่งความลับจบแล้วหรือว่าไอ้ข้อความทางอ้อมประหลาดประหลาดที่ส่งมาก่อนหน้านั้นผมเลยย้อนกลับไปอ่านเล่มหกอีกรอบเพื่อความชัวร์ก่อนหน้านี้ก็ตังหงิดตังหงิดใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากอ่านรอบหลังนี้ชัดเลยชัดเลยอูริเอลเธอเธอนี่มันเป็นสาววายตัวเอเลยนี่หว่า <laughs> ก็ว่าส่งข้อความทางอ้อมอะไรมาเยอะแยะเลยนะตอนหนุ่มๆเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยดกจาจุงฮยอกเนวนาเขาโต้คารมกันเจ๊แกดีด้าใหญ่เลยว่าชอบจังเลยรักสามเศร้าแบบนี้หนุ่มๆเขาเถียงกันเรื่องมิตรภาพใครเพื่อนใครใครไม่ชอบผู้ชายใครไม่ชอบผู้หญิงอูริเอลมันธาตุไฟเข้าแทรกเลือดกำเดาแตกไปแล้วจ้า <laughs> อีกตอนที่อีฮยอนซองไปช่วยจองฮีวอนจากอาการคลั่งนะครับแล้วก็โอบกอดอวตารของเธอไว้อูริเอลบอกไม่ชอบเลยอ่ะมิตรภาพแบบนี้ชอบจิ้นมากกว่า ถ้าดกจารับเรื่องเล่าของทางเอเดนก็จะเป็นขันทีอูริเอลบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยดกจาเปลี่ยน position เราก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว position อะไรก่อน position อะไร และยังยังจะไปตั้งชื่อเนวิล่าน้องใหม่ของดูโอบอยแบนด์อีกด้วยนะว่าต้องห้ามแน่ <laughs> ออกหน้าออกตาเหลือเกินนะหล่อน <laughs> นั่นแหละครับอูริเอลผู้พิพากษาเปลวเพลิงดุจปีศาจนอกจากจะเป็นสาวสวยแล้วก็ยังเป็นสาววายนักจิ้นอีกต่างหากครับ ไม่พูดไม่ได้เลยครับเรื่องนี้กำแพงที่สี่ครับล่าสุดที่คุยกันไปก็คือเล่มสี่ใช่ไหมครับที่เฉลยคำอธิบาย passive ว่าทำไมดกจาถึงนิสัยเปลี่ยนไปและเป็น skill firewall ขั้นสุดยอดใครมาเจาะทะลุดูข้อมูลก็ไม่ได้ใครใช้ skill เกี่ยวกับจิตใจใส่ก็ไม่เป็นผลส่วนทางด้าน active ที่เปิดไล่บอสดันลงหนังกับคิมยูชินแล้วทั้งคู่ก็เห็นไอ้นั่นก็เพ่นหางจุกตูดเหมือนที่เราคุยกันไปในเล่มสามรอบนี้ไอ้นั่นหรือตัวตนอันน่าหวาดหวั่นของ skill กำแพงที่สี่ มันมีจริงๆด้วยวะทุกคน มันมีอะไรแบบนั้นจริงๆด้วยครับตอนอ่านซีนนี้ผมนี่ขนลุกเกลียวเลยแบบเชี่ยมาว่ะ ไม่มาธรรมดามันมาเยอะเลยฮะมาทีนึงมันแดกเนวาน่าผู้กลับชาติที่สั่งสมเรื่องราวมาอย่างมหาศาลเข้าไปด้วยตัวตนนั้นน่าหวาดหวั่นนั้นกำลังบันทึกเรื่องราวของเนวาน่าในวาระสุดท้ายลงไปช้าๆพร้อมกับเนวาน่าที่ค่อยๆโดนกลืนไปในกำแพงเรื่อยๆตัวหนังสือในหน้ากระดาษและความรู้สึกของเนวาน่าดำเนินไปพร้อมๆกันทั้งความรู้สึกถึงความตายและตอนหลังที่ไม่อยากตายแล้วไม่รู้ว่าเพราะเนวาน่าออกท่าออกทางออกอาการและความนึกคิดมาก่อนแล้วตัวหนังสือถึงจะปรากฏตามหรือว่าเพราะตัวหนังสือเขียนก่อนแล้วเนวาน่าถึงจะแสดงอาการตาม ถ้าเป็นแบบแรกก็แค่การบันทึกเรื่องราวปัจจุบันลงไปเฉยๆแต่ถ้าเป็นแบบหลังอะ มันสามารถเขียนให้ใครเป็นอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะทั้งสองแบบนี้ก็โคตรน่าสนใจเลยฮะโดยเฉพาะถ้าเป็นแบบเขียนให้ทำตาม <laughs> ก่อนจะทิ้งท้ายว่า
กำแพงที่สี่กลืนกินเนอร์วาน่าเมอร์บีอุสอย่างอิ่มเอม
แน่กินเสร็จไม่พอหันมายิ้มอ่อนเลยพระเอกพร้อมทั้งคิดว่ามึงมันน่าอร่อยเหมือนกันนะดกจา <laughs> ดีนะไม่เลอแถมมาอีกทีตอนนี้พระเอกบอกโอ้โหงานเข้าอะเชี่ยละกูมึงใครเนี่ย <laughs> แล้วจริงๆแล้วเอ็งเป็นตัวอะไรเนี่ย <laughs> แล้วกูจะโดนแดกไปด้วยไหมเนี่ย ครับไอ้นั่นเลยครับไอ้นั่นหรือตัวตนอันน่าหวาดหวั่นของ skill กำแพงที่สี่ที่เราคุยกันไว้มันโหดกว่าที่คิดไปไกลเลยครับก่อนหน้านี้แค่คิดว่าเปิดให้ดูก็เพ่นกันป่าราบนะส่วนเนวาน่าจริงๆผมว่าน่าจะหนีได้นะแต่ด้วยความที่แกอยากตายตั้งแต่แรกไงก็เลยไม่ได้ขัดขืนแต่พอโดนกินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกว่าจะสำนึกว่าไม่อยากตายแล้วตอนนั้นก็ไม่ทันแล้วครับสายไปแล้วโดนไปจะหมดตัวแล้วก่อนจะปิดซีนนี้ไปด้วยหน้ากระดาษของกำแพงที่สี่บันทึกความกลัวของคิมดกจาที่มีต่อกำแพงเอาไว้นะครับ สรุปแล้วนอกจาก passive จะเป็น firewall ขั้นเทพยังเปิด active ให้ดูไอ้นั่นได้ด้วยซึ่งไอ้นั่นก็สามารถแดกมึงได้ด้วยนะครับถ้าหนีไม่ทันตัวตนนั้นน่าหวาดหวั่นของ skill กำแพงที่สี่ไปแล้วทุกคน อีกไฮไลท์ของเล่มนี้ก็คืองานเลี้ยงกลุ่มดาวครับดกจาหลังจากที่น้ำหมดตัวจนตายครับหมายถึงเสียเลือดมากนั่นแหละครับก็โดนเพอร์เซโฟนีเชิญมาร่วมงานเลี้ยงกลุ่มดาวกับเขาด้วยครับเรื่องการปรากฏตัวเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มดาวก็น่าสนใจแต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือของใหม่ครับมีกลุ่มดาวใหญ่ๆที่ยังไม่เคยปรากฏออกมาอีกสองกลุ่มพระเวทหรือเวด้าของฝั่งอินเดียและปาปิรุสของอียิปต์ครับ โอ้โหเรื่องมันชักจะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับคุณอภิวัตมังกี้คิงของเราจะโดนหนุมานของเวด้าทวงลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ย เปิดตัวละครน่าสนใจของโดมอื่นๆมาอีกสองโดมนะครับไอริสจากรัสเซียเซเลนาคิมจากอเมริกาเขาไปทำพิธีสืบทอดเรื่องเล่ากันใช่ไหมล่ะครับดกจาเราก็ได้รับเชิญไปในฐานะที่กำลังจะมีการฟื้นคืนชีพตอนเปิดห้องให้แต่ละกลุ่มดาวมาเสนองานผมชอบมากเหมือนเขาให้มาขายงานเลยอ่ะแบบว่ามาสิมีอะไรมานำเสนอเหรอ <laughs> พมนูมาคนแรกก็ปากดีใส่พระเอกเลย <laughs> เคลมเรื่องเล่าตัวเองด้วยนะว่าคนอื่นก๊อปไปมั่งละมนุษย์ชั้นต่ำบ้างละ <laughs> โอ้น้อยไม้กูเลือกแล้วมาปากแจ๋วใส่งี้ก็ก็ได้เหรอ <laughs> ใช่ได้แน่ได้ออกมาจากห้องแน่ไปแล้วดกจาก็ตบตุ่ม <laughs> พระมนูก็โดนถีบออกจากห้องมาเลย <laughs> มันต้องได้อย่างนี้ แต่เดี๋ยวนะห้องที่เปิดให้อวตารเข้าไปเจรจาสืบทอดเรื่องเล่ามันมีทั้งหมดห้าห้องจะมีไอริสเซลีนาดกจาจุงฮยอกแล้วอีกคนล่ะคะอีกอีกคนใคร มองไปทางไหนก็อันตรายนะฮะเลือกนี่ก็ต้องเป็นศัตรูกับนั่นก็อยากกันนั้นเลยก็ไม่เลือกไม่เลือกไม่เลือกแม่ง <laughs> ซื้อครับผมต้องการซื้อเรื่องเล่าครับถ้าอยากขายติดต่อเนบิล่าของเราได้นี่เลยครับยินดีรับฟังทุกข้อเสนอครับผมนั่นไงไม่เลือกไม่พอประกาศตัวตั้งวงดูโอคู่กับจุงฮยอกอีกต่างหากมนูถามเองจะเป็นกลุ่มดาวเรื่องเล่าพอเหรอไหนจะระดับขั้นอีกต่างหากเออพอครับท่านผมมีมากพอและระดับชั้นผมก็พอด้วยถึงแล้ว รวยด้วยต่างหาก <laughs> ไอเรื่องเล่าเรื่องที่สี่ที่ตกไปในคลิปที่แล้วมันนับไอที่รัวหมัดใส่โทเกบีจนเป็นผ้าขี้ริ้วด้วยใช่ไหมเออนับด้วยแหละเนาะรวมกับก่อนหน้านี้มีหวดกวีดนตรีขยี้ผู้หวนคืนอิลมยองซังข้ามไปดังถึงญี่ปุ่นด้วยการตัดคออสรพิษและกำลังดำเนินเรื่องเล่าเมซิยาผู้โดดเดี่ยวแม่ครบจบห้าเรื่องเล่าพอดิบพอดีถึงแม้จะต้องฟาดปากกับพระมนูอยู่พักใหญ่ก็เถอะแต่ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากหลายกลุ่มดาวนะครับทั้งเพอร์เซฟนีเฮงเจียอูริเอลนักดาบมือหนึ่งเทพสงครามแห่งท้องทะเลแม่ทัพหัวโล้นและก็จอมวางแผนลับนะครับ เนบิวล่าคิมดกจาคอมดียังไงก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นเลยครับเหมือนที่ อี จี เอ บอกว่าไม่มีอะไรไม่เป็นไปตามที่ลุงต้องการหรอกนะ พูดถึงคำว่าเมซิยากันสักหน่อยครับคำนี้ถึงจะแปลได้หลายความหมายแต่คำแปลที่สะดุดตาผมที่สุดก็คือผู้ปลดปล่อยครับอาจจะเป็นคำใบ้ถึงฉากจบที่ดกจาต้องการจะเห็นในเรื่องราวสุดท้ายอย่างที่อุตรเทพที่มาพังงานเลี้ยงพูดทิ้งไว้ก็ได้ครับอ๋อมีเรื่องผู้ที่ไม่ถูกบันทึกไว้ในกรงล้อแห่งโชคชะตาด้วยนะครับใครดกจาใช่ไหมใช่เออเองนั่นแหละ ปีศาจครับอันนี้คือมีราชาแล้วก็ต้องมีขุนนางใช่ไหมเออใช่แหละอันนี้น่าจะอ้างอิงมาจากตำแหน่งขุนนางของอังกฤษนะครับเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะทั้งดยุคมาควิสเขาไวเขาบารอนราชาปีศาจมีทั้งหมดเจ็ดสิบสองตนนะมีพลังเทียบเท่ากลุ่มดาวระดับเรื่องเล่าเขาเทนทาชิโอปีศาจระดับสามอันดับสิบของปราสาททมิฬมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเองผู้ฝันอยากจะเป็นราชาปีศาจอันดับที่เจ็ดสิบสามโดนโทเกบีหลอกมาให้เป็นกระสอบทรายให้พระเอกโชว์โหดหลังจากกลายเป็นกลุ่มดาวหลับให้สบายนะเทนทาชิโอหน้าที่ของนายมันจบแล้วขอบคุณที่ทำให้เรารู้ว่าดกจาโหดขึ้นแค่ไหน ลายไฮเองก็ระดับมาควิดนะครับแข็งแกร่งอันดับสองของปราสาททมิฬหนำซ้ำยังเป็นหนึ่งในสิบอสูรซะด้วยแถมยังบอกว่าราชาปีศาจสามารถจับกลุ่มดาวกินได้ด้วยนะมังกรทมิฬเองก็อยู่ฝั่งตัวร้ายเหมือนกันเหรอเราอะฮะแต่มีข้อมูลด้วยนะว่าแข็งแกร่งขนาดราชาปีศาจทั้งหลายยังไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วยอืมฟังดูแล้วก็โหดอยู่นี่หว่าแต่ทำไมฮันซูยองถึงเซ็งๆคล้ายๆว่าเลือกผิดยังไงอย่างนั้นเนื้อหาของเรื่องเล่าที่จะสืบทอดมันมันทุเรศทุเรศไงบอกบอกบอกหน่อยสิ <laughs> มีคำที่พลาดไม่ได้โผล่มาอีกแล้วครับโชคชะตาครับจากคำอธิบายตอนที่ยูซังอาไปบอกจงฮยอกว่าดกจาต้องตายหรือตอนดกจาคุยกับฮันซูยองเรื่องอวตารคิมดกจาจะต้องตายด้วยเงื้อมือของคนที่รักที่สุด จากคำอธิบายเรื่องโชคชะตาในเรื่องนี้ผมจับใจความได้ว่าถ้าโชคชะตากำหนดแล้วมันก็ต้องเกิดโอกาสผิดน้อยมากนอกจากจะโดนถอดถอนเพราะความเป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวลจะถูกใช้เพื่อให้เกิดเหตุการณ์นั้นๆในเล่มยกตัวอย่างสุดนะครับโคตรพ่อโคตรแม่ของเทพโอลิมปัสก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตาที่กำหนดเอาไว้ได้ หรือถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างให้ชัดขึ้นก็น่าจะตำนานของนอร์สแหละครับโอดินรู้ว่าจะต้องเกิดแร็กนาร็อกรู้ว่าตัวเองต้องตายแต่ไม่ว่าจะทำยังไงจะพยายามหยุดยั้งแค่ไหนก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสงครามและความตายของตัวเองได้ก็แบบนั้นแหละครับโชคชะตา ขอย้อนกลับไปที่ห้องแห่งความลับหน่อยครับราชาเอดิปัสเข้ามาหาดกจาในห้องแต่ไม่ได้มาเพราะเรื่องคืนชีพมาเพราะบอกว่าในอนาคตข้างหน้าเจ้าจะต้องมีโอลิมปัสอยู่ข้างๆและยื่นข้อเสนอเป็นเรื่องเล่าเทศกาลอสนีบาตของซุดให้เรารู้ทุกอย่างพวกแก๊งสามเทพีได้เห็นส่วนหนึ่งโชคชะตาของเจ้ายังไงล่ะ ครับอ้างอิงสามเทพีเหมือนที่ยูซังอาพูดเลยครับ เอาละไม่รู้ว่าฮันซูยองตีความหมายของคำทำนายไปทางไหนนะฮะที่บอกว่าอวตารคิมดกจาจะต้องตายด้วยเงื้อมือของคนที่รักที่สุดแต่มันก็เดายากจริงๆเลยครับ เล่มนี้มีการบรรยายถึงความหมายและการมีตัวตนของ scenario เยอะเลยครับไม่มีแล้วมันเหงาบ้างละเปรียบเป็นอาหารบ้างละบ้างก็เป็นความโรแมนติกบ้างก็เป็นความเฮงซวยเฮงซวยเฮงซวย ไลให้บอกว่า scenario มันไม่จบไม่สิ้นหรอกนะและดกจาก็พยายามอธิบายมันออกมาแต่ตัดฉากไว้ซะก่อนนะครับและเหตุผลที่ทำไมทุกอย่างต้องยึดติดกับเรื่องเล่าหรือเรื่องราวขนาดนั้นเล่มถัดไปก็คงจะเฉลยออกมาเองแหละครับไม่เดาแล้ว <laughs> ไม่เดาไม่เดาแล้วโว้ย จากคำบอกเล่าของไดโอนิซุสฝั่งโอลิมปัสแบ่งฝ่ายกันแล้วครับยอดนักอ่านของเราถูกตัดสินว่าเป็นตัวปัญหาเป็นตัวปัญหาใน scenario ที่สำคัญของพวกโอลิมปัสถ้าโอลิมปัสดึงดกจาเข้ามาร่วมไม่ได้ก็จะถูกตีตราว่าเป็นตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ต้องโดนกำจัดทิ้งตั้งแต่เนิ่นๆใช่ไหมผมเข้าใจถูกเนาะข้อมูลจากไดโอนิซุสตรงนี้เป็นการยืนยันคำพูดของไลไฮว่าพวกกลุ่มดาวเองก็กำลังเผชิญกับ scenario ของตัวเองเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่ขนาดและตัวเลขของ scenario คล้ายๆกับที่ปราสาททมิฬของโลกนี้เป็น scenario ที่ เก้า ส่วนของไลไฮเป็น scenario ที่ สามสิบสี่ ซึ่งทั้งสอง scenario ก็มาบรรจบกันตรงปราสาททมิฬอาจจะนะครับ scenario นี้อาจจะโดนครอบทับด้วย scenario ใด scenario หนึ่งของบรรดากลุ่มดาวก็ได้คือหลายๆ scenario ที่ดกจาเผชิญอยู่นะฮะตั้งแต่ก่อนหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจจะโดนครอบทับด้วย scenario ของกลุ่มดาวอีกทีก็เป็นไปได้ครับ จบเล่มไปพร้อมกับทิ้งอะไรหลายๆอย่างไว้เหมือนเดิมอะไรนะสมาพันธ์ผู้หวนคืนมามาเป็นแก๊งเหรอคือแค่คนเดียวก็จะแย่อยู่แล้วนี่รวมกิวกันมาเลยเหรอ ก่อนเนวาน่าตายบอกว่าแม่เจ้ายังมีความลับบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกเจ้านะฮะและตอนงานเลี้ยงกลุ่มดาวดกจามองขึ้นไปยังชั้นบนกลุ่มดาวไหนจะเป็นกลุ่มดาวที่ดกจาต้องการปะทะด้วยหรือบวกแม่งให้จบๆไปเลย <laughs> ขึ้นไปฟัดอุตราเทพด้วยเลย <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> พังสตาร์ทีมไปเลย <laughs> scenario ที่เก้านอกจากจะมีอันดับในปราสาททมิฬแล้วยังต้องทำอะไรต่อก็ยังไม่บอกนะฮะดกจาคุยกับจองฮีวอนก่อนจะให้ดาบมีบรรทัดนึงเขียนว่าผมกำลังตั้งใจอ่านต้นฉบับต้นฉบับอย่างนั้นเหรอก่อนหน้านี้เวลาอ่านนิยายจะบรรยายอีกแบบนึงนี่หว่าหรือเปลี่ยนสำนวนแปลย้อนกลับไปเล่มหกตอนบีฮยองรับไข่ชินยูซึงไปฟักดกจาบอกว่าเธอจะไม่ได้อยู่แต่ใน scenario ที่ผมเขียนขึ้นเท่านั้นเธอจะกลายเป็นนักเล่าเรื่องที่ถือกำเนิดขึ้นเพื่อผมแต่เพียงผู้เดียว อันนี้มันเกี่ยวกับต้นฉบับที่พูดถึงของนายหรือเปล่าดกจาอืมต้นฉบับกับชินยูซึงรอบที่สี่สิบเอ็ดนักเล่าเรื่องเกี่ยวกันไหมเกี่ยวกันเปล่า หลายให้นิยามกลุ่มดาวไว้ว่าเป็นแค่ผู้แข็งแกร่งมากที่ถือกำเนิดขึ้นในระหว่าง scenario ไม่ได้เป็นพระเจ้าซะหน่อย ชินยูซึงรอบสามโดนผลักลงบ่อไอ้เข้อีกรอบแต่รอบนี้ลงไปพร้อมกับอีกิวยองนะฮะผู้ย้อนกลับฝึกคนได้ดุเดือดจังวะ <laughs> ถึงว่าดาบเหล็กถึงไม่อยากอยู่ด้วยแล้วการข้ามผ่านตนคืออะไรข้อความสุดท้ายก่อนจบเล่มไปนั่นหมายถึงจุงฮยอกใช่ไหม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมุมมองนักอ่านพระเจ้าเล่มที่เจ็ดนี้หยอกนิดหยอกหน่อยหวังว่าทุกท่านจะไม่ถือสาหาความมากนักไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวอ่านเล่มแปดจบแล้วมาคุยกันอีกรอบคำหยาบคายใดทำให้ระเคืองระคายใจก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ติชมกันมาได้นะครับขอบคุณครับ